บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่14เดือนเมษายน ในหัวข้อเรื่อง ขึ้นเขาตลอดเส้นทาง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรม2ซามูเอลบทที่15ข้อ13ถึงข้อ14และ ข้อ23ถึงข้อ26นะครับ พระธรรม2ซามูเอลบทที่15ข้อ13ถึงข้อ14และ ข้อ23ถึงข้อ26ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ผู้สื่อสารคนหนึ่งมาเฝ้าดาวิดกราบทูลว่า ใจของคนอิสราเอลได้คล้อยตามอับซาโลมไปแล้ว แล้วดาวิดรับสั่งแก่บรรดาข้าราชการที่อยู่กับพระองค์ณเยรูซาเล็มว่า จงลุกขึ้นให้เราหนีไปเถิด มิฉะนั้นเราจะหนีไม่พ้นจากอับซาโลมสักคนเดียวจงรีบไป เกรงว่าเขาจะตามเราทันโดยเร็วและนำเหตุร้ายมาถึงเรา และทำลายกรุงนี้เสียด้วยคมดาบ เมื่อพลเดินผ่านไปเสีย ชาวเมืองนั้นทั้งสิ้นก็ร้องไห้เสียงดังพระราชาก็เสด็จข้ามลำธารขิดโรน และพลทั้งหมดก็ผ่านเข้าทางไปถิ่นทุรกันดาร และนี่แน่ สาโดกก็มาด้วยพร้อมกับคนเลวีทั้งสิ้นหามหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามาและเขาวางหีบของพระเจ้าลง ฝ่ายอาบียาธาก็ขึ้นมาจนประชาชนออกจากเมืองไปหมด แล้วพระราชาตรัสสั่งสาโดกว่าจงหามหีบของพระเจ้ากลับเข้าไปในเมืองเถิด หากว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยเรา พระองค์จะทรงโปรดนำเรากลับมาให้เห็นทั้งหีบนั้นกับที่ประทับของพระองค์ด้วย แต่ถ้าพระองค์ตรัสว่าเราไม่พอใจเจ้า ดูเถิดเราอยู่ที่นี่ ขอพระองค์ทรงกระทำกับเราตามที่พระองค์ทรงโปรดเห็นชอบเถิด คุณผู้ฟังครับ นักกวีแล้วก็นักเขียนบทความเฝ้าเดี่ยวที่ชื่อคริสติน่ารอสเซตติ เธอพบว่าไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่ายในชีวิตของเธอ เธอต้องทนทุกข์กับภาวะซึมเศร้าแล้วก็โรคภัยที่รุมเร้าตลอดชีวิตของเธอ ทั้งยังต้องกล้ำกลืนกับการมั่นหมายที่ล้มเลิกถึง3ครั้งในที่สุด เธอก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง คุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่าดาวิดจะเป็นจอมทัพที่ทรงชัยชนะในจิตสำนึกของชนชาติอิสราเอลแต่ตลอดพระชนชีพของท่าน ทรงต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ในช่วงปลายของการครองราชย์โอรสของพระองค์กับที่ปรึกษาที่ไว้วางพระทัย และประชาชนมากมายได้ทรยศต่อพระองค์ ดาวิดจึงเสด็จหนีออกจากกรุงเยรูซาเล็ม พร้อมกับปุโรหิตอาบิยาธาและสาโดก และทรงนำหีบพันธสัญญาไปด้วย คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่อาบิยาธาได้ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ดาวิดตรัสกับปุโรหิตว่า จงหามหีบของพระเจ้ากลับเข้าไปในเมืองเถิด หากว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยเรา พระองค์จะทรงโปรดนำเรากลับมาให้เห็นทั้งหีบนั้นกับที่ประทับของพระองค์ด้วย คุณผู้ฟังครับ ในท่ามกลางของความไม่แน่นอนดาวิดได้กล่าวว่า แต่ถ้าพระเจ้าตรัสว่าเราไม่พอใจเจ้า ขอพระองค์ทรงกระทำกับเราตามที่พระองค์ทรงโปรดเห็นชอบเถิด นะครับดาวิดรู้ว่าพระองค์สามารถวางใจในพระเจ้าได้ คุณผู้ฟังครับชีวิตของคริสติน่ารอสเซตติ เธอได้วางใจในพระเจ้าเช่นกัน และชีวิตของเธอก็จบลงด้วยความหวัง นะครับการเดินทางอาจจะคดเคี้ยวแล้วก็ขึ้นเขาตลอดทุกเส้นทาง แต่มันก็จะนำเราไปสู่พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงรอคอยเราด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เส้นทางใดของชีวิตที่ดูเหมือนคดเคี้ยวและขึ้นเขาสำหรับคุณ และคุณจะวางใจในพระเจ้าให้ทรงนำการเดินทางของคุณอย่างไร และเดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้า บางครั้งชีวิตก็ดูเหมือนจะยากลำบากเหลือเกิน แต่ข้าพระองค์ก็วางใจว่าพระองค์จะทรงทำสิ่งที่ถูกต้องสำหรับข้าพระองค์และทุกๆคน ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้มีชีวิตอยู่ในความหวังของพระองค์ และเฝ้าคอยวันที่จะได้อยู่ร่วมกับพระองค์ จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ และถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อและก็สื่อสารมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org แล้วก็ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166 7 นะครับ และส่วนคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามรับฟังผ่านทางช่อง YouTube นะครับพันธกิจมานาประจำวันก็สามารถที่จะส่งข้อความพระพรที่คุณได้รับนะครับติชมบอกกล่าวเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันได้ด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ทางจะคดเคี้ยวสักแค่ไหน ขอเดินต่อไป ในทางพระองค์ เขาสูงแค่ไหน ข้ามทะเลลึกเท่าไร ให้พระองค์คอยจับมือฉันไป สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ แม้ยากแค่ไหน ฉันก็จะทำ เมฆที่มืดดำจะไม่ทำให้ท้อใจ เพราะรู้ว่าพระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอขวากน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่ยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงาม สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ ฉันก็จะทำแม้ยากเพียงใด เหมือนดังต้นไม้ แต่งกิ่งใบให้สูงใหญ่ จะขอให้พระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอขวากน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่ยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงามแม้ทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอขวากน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่ยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงามที่ยากสักแค่ไหน แต่ฉันจะผ่านไป ด้วยพระองค์